หาด่วนเศษเหรียญแบบนี้ผมรับซื้อ2เหรียญ 14,000 บาทใครมีผมยินดีรับซื้อนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดียามเช้านะครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ2เหรียญนี้นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่พี่ท่านหนึ่งนะฮะได้ส่งมาจากจังหวัดปราจีนบุรีนะครับส่งมานะหรือเจอ2เหรียญนะครับส่งมาขายนะครับรับเงิน 14,000 บาทเลยนะผมเชื่อเลยครับใครก็อยากรู้แล้วนะว่าเหรียญ2เหรียญที่พี่เขานำมาขายเนี่ยคือเหรียญอะไรนะครับเดี๋ยวเราระหว่างรอนะครับเรารอเพื่อนๆอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับวันนี้วันหวยออกนะครับใครที่กดไลค์กดแชร์นะครับขอให้ทุกท่านรวยนะครับขอให้ทุกท่านถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ทุกคนนะครับแต่ผมก็ขอถูกรางวัลที่1ด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีพี่โซนนะครับสวัสดีพี่ณนะฮะเดี๋ยวผมขอแชร์ก่อนนะครับใครแชร์ขอให้รวยนะจ๊ะ มาครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นพวกแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ย add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอแล้วส่งรูปของเพื่อนๆมาประเมินราคานะครับของของท่านมีราคาฟังดีนะครับของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับนะแต่ถ้าเกิดของของท่านยังไม่มีราคาขออนุญาตนะครับกราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะเพราะตอนนี้นะครับมีไลน์เข้ามาเนี่ยวันหนึ่งนะครับเกินต้องบอกเพื่อนๆนะวันหนึ่งนะเกิน 30,000 ถึง 50,000 ข้อความไปแล้วมันดูไม่ทันจริงๆครับสวัสดีทุกท่านครับไปเราไปดูอย่างอื่นก่อนดีกว่านี่ครับเป็นเครื่องกระเบื้องครับเพื่อนๆถ้าเป็นเครื่องกระเบื้องเพื่อนๆมีเครื่องกระเบื้องแบบนี้นะฮะนี่เครื่องกระเบื้องแบบนี้กาน้ำชาแบบนี้ผมยินดีรับซื้อนะครับใครมีเอามาขายผมได้ที่ร้านนะร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติหาง่ายนะเพื่อนๆสะดวกปลอดภัยสามารถเดินทางมารับเงินสดได้เลยนะครับนี่ฮะอันนี้เป็นกาน้ำชาแบบนี้สภาพสวยสมบูรณ์ใบหนึ่งหลักหมื่นนะครับอย่างนี้โถแบบนี้นะฮะสภาพสวยสมบูรณ์ใบหนึ่งหลักพันนะครับนี่สำหรับพวกเครื่องกระเบื้องนะครับรับหมดเลยนะฮะพวกพานโถ กระปุกอะไรแบบนี้อย่างเงี้ยผมยินดีรับซื้อนะครับใครมีนะฮะแล้วอยากจะขายนะ add ไลน์ ID แล้วส่งมาประเมินราคาได้นะครับมา เราไปดูอย่างอื่นดีกว่าสวัสดีทั้ง600กว่าท่านนะครับนี่ครับมาเราไปดูอย่างอื่นกันก่อนนี่วันนี้มีธนบัตรไหมเพื่อนๆได้ดูกันครับเป็นธนบัตร20 บาทในสมัยรัชกาลที่10ครับเพื่อนๆเป็นธนบัตรแบบแปลก ฟังดีๆนะครับเป็นธนบัตรแบบแปลกๆใครมีธนบัตรแบบนี้นะครับ แล้วอยากจะขายนะผมยินดีรับซื้อนะใบละ 10,000 บาท ฟังดีๆนะ ผมยินดีรับซื้อใบละ 10,000 บาทดูตรงนี้ครับเพื่อนๆดูนะฮะ นี่ ดูตรงนี้ครับดูที่นี่ครับแถบสีด้านล่างนะฮะถ้าของทุกท่านมีแถบสีด้านล่างติดแบบนี้นี่ฮะ20 บาทรัชกาลที่10ผมรับซื้อใบละ 10,000 บาทแน่นอนครับนี่ฮะแต่ต้องเป็นแบบแปลกๆนะแบบธรรมดายังไม่มีราคานะครับ นี่ครับสำหรับแบงค์20 บาทมีอะไรไหมทุกท่านได้ดูอีกนี่ครับมีนี่มาให้เพื่อนๆได้ดูฮะเป็นเหรียญ5 บาทครับเพื่อนๆเป็นเหรียญ5 บาทที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่ามีราคาแล้วขายได้เพื่อนๆดูนะฮะว่ามีราคาแล้วขายได้เป็นเหรียญ5 บาทที่เราใช้จ่ายนะครับปีพ.ศ. 2546 นะใครมีเหรียญแบบนี้นะครับหยิบขึ้นมาดูนะแล้วสังเกตนะถ้าเป็นปี 46นำมาขายผมได้นะครับอันหนึ่ง350 บาทถึง700 บาทสวัสดีพี่ดิวนะครับอันหนึ่ง350ถึง700 บาทนะครับแบบนี้นะแอดไลน์ ID แล้วส่งมาประเมินราคาได้นะจ๊ะ สำหรับเหรียญ5 บาทสวัสดีทั้ง900 กว่าท่านนะครับขอคนละไลค์ขอคนละแชร์นะครับอันนี้มีพระเครื่องไหมเพื่อนๆได้ดูกันครับเป็นพระเลี่ยมทองครับเพื่อนๆเป็นพระเลี่ยมทองที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าใครมีพระเลี่ยมทองพวกนี้นะครับห้ามนำไปขายร้านทองห้ามนำไปจำนำลงรับจำนำโดยเด็ดขาดนะครับเพราะท่านจะได้แค่ราคาทองนะย้ำนะครับใครมีพระเลี่ยมทองแบบนี้ใครมีพระทองคำเหรียญทองคำนะครับห้ามนำไปขายร้านทองโดยเด็ดขาด ฟังดีๆนะครับเพราะอาจจะทำให้ท่านได้แค่ราคาทองนะครับ นี่ฮะใครผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนนะครับสวัสดีทุกท่านนะฮะใครเข้ามาแล้วขอคนละไลค์ขอคนละแชร์นะครับวันนี้วันหวยออกนะจ๊ะ ไม่ได้มาใบ้หวยนะครับแต่มาให้ความรู้กับทุกท่านนะนี่สำหรับพระเลี่ยมทองนะครับมีธนบัตรไหมเพื่อนๆได้ดูครับเป็นธนบัตรเลขสวยครับเพื่อนๆเป็นธนบัตรเลขสวยนี่ฮะเพื่อนๆดูครับเลขสวยแบบไหนคุณแบงค์เพื่อนๆดูครับดูทีละใบเลข33333เพื่อนๆเห็นไหมครับ เลข3หมดทุกตัวใครมีธนบัตรเลขตองแบบนี้นะครับแล้วอยากจะขายนะถ้าเป็นสภาพใหม่เนี่ยใบ10,000กว่าบาทนะต้องบอกทุกท่านนะครับสภาพใหม่เนี่ยใบ10,000กว่าบาทนะแต่ถ้าเก่าๆแบบนี้นะครับราคาจะลดลงนะต้องบอกทุกท่านนะครับถ้าเป็นสภาพเก่าๆราคาจะลดลงทันทีนะครับนี่ครับสำหรับธนบัตร5 บาทนี่ฮะนี่ปีแบงค์20มาให้ดูด้วยครับแบงค์20เลขสวยเหมือนกันเพื่อนๆดูครับเลขสวยคืออะไรเพื่อนๆดูนะฮะนี่ปิดตรงหมวดนี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเลข8 6ตัวนี่ครับใครมีธนบัตรที่เป็นเลขล้วนเลขตองแบบนี้ฟังดีๆนะครับเลขตองที่มีราคาตองต้องตองทุกตัวนะตองทุกตัวคือตรงนี้นะครับไม่ใช่ตองแค่5ตัวหรือ3ตัวนะตองต้องตองทุกตัวนะครับถึงจะมีราคาสภาพใหม่เนี่ยผมรับซื้อใบ10,000กว่าบาทถ้าเป็นชุด หนึ่งเกือบ 200,000 บาทนะครับต้องเป็นที่สภาพสวยนะใครมีนะครับแล้วอยากจะขายเนี่ย ผมยินดีรับซื้อนะ สามารถเดินทางมาหาผมได้ที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านนะเพื่อนๆนะสำหรับแบงค์20 บาท เลขล้วนนะ มีย้ำนะฟังดีๆนะครับ มีราคาเฉพาะเลขล้วนเท่านั้นนะ เลขที่ตอง 5 ตัวยังไม่มีราคานะครับนี่ฮะแล้วก็อย่าลืมนะเพื่อนๆถ้าเป็นเหรียญจีนนี่ครับเพื่อนๆดูนะเหรียญจีนแบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้อนะสตาร์ทราคาตั้งแต่ 2,000 จนถึงเหรียญละ 30,000 บาทนะครับสำหรับเหรียญจีนนะใครมีนะครับผมยินดีรับซื้อนะเพราะเวลาเจอเหรียญจีนจะเจอคู่กันนี้ครับจะเจอคู่กับแบงค์จีนนี่แบบนี้เวลาเจอทีก็จะเจอทีนึงเป็นปึกๆครับเพื่อนๆดูนะฮะจะเจอทีนึงเป็นปึกๆเป็นร้อยๆใบเป็นพันๆใบนะครับซึ่งราคาต้องบอกเพื่อนๆนะถ้าเป็นสภาพเก่าเนี่ยใบหนึ่ง30 ถึง 40 บาท ถ้าเป็นสภาพใหม่ใหม่เอี่ยมเลย60 ถึง 80 ถึง 100 บาท ใครมีนะครับแบงค์จีนแบบนี้นะฮะเหมือนสลากยาแบบนี้แล้วอยากจะขายเนี่ย add ไลน์ ID แล้วส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยครับสวัสดีทั้ง 900 กว่าท่านนะครับ ขอคนละไลค์ขอคนละแชร์นะครับ ไปครับเราไปดูกันครับ นี่เพื่อนๆดูครับ เหรียญที่ทุกท่านเห็นนะฮะเป็นเหรียญที่พี่ท่านหนึ่งนะครับส่งมาขายผมนะจากจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เป็นเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อว่าเป็นเหรียญที่หายากใครมีนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ลองหยิบขึ้นมาดูนะฮะแล้วทำความรู้จักไปพร้อมๆกันนะอันแรกนะครับ เป็นเหรียญบาทเรือหงส์วัดพระแก้วผมเชื่อเลย ทุกท่านมีเหรียญบาทรุ่นนี้อยู่ที่บ้าน แต่จะมีเพียงไม่กี่ท่านครับ ที่เคยสังเกตว่าเหรียญรุ่นนี้มันมีแบบพระเศียรเล็กด้วยนะ นี่ครับใครมีเหรียญ1 บาทวัดพระแก้วรุ่นนี้ครับรบกวนกด1ให้ผมหน่อยครับ ใครมีเหรียญ1 บาทวัดพระแก้วรุ่นนี้รบกวนกด1ให้ผมหน่อยครับ สวัสดีนะครับพี่มิตรครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะใครมีเหรียญ1 บาทวัดพระแก้วรบกวนกด1มาเลยครับ นี่โอ้ยมีคนกดมาแล้วนี่แสดงว่าหลายท่านมีผมเชื่อ เพราะเหรียญรุ่นนี้นะฮะผลิตเป็นจำนวนหลายหลายร้อยล้านเหรียญนะ สวัสดีทั้ง 1,100 ท่านนะครับ ขอคนละไลค์ขอคนละแชร์นะนี่ฮะมีคนกด1มาเต็มเลย แสดงว่าหลายท่านมีเหรียญ1 บาทรุ่นนี้อยู่ที่บ้าน แต่ทุกท่านไม่เคยสังเกตครับ เพื่อนๆลองพลิกดูฮะ เพื่อนๆลองพลิกดูครับเหรียญ1 บาทที่ผมเอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เป็นเหรียญ1 บาท วัดพระแก้วนะครับ พระเศียรเล็กนะ ดูตรงไหนครับเพื่อนๆดูตรงนี้ฮะเพื่อนๆสังเกตที่ดอเด็กครับ ถ้าเป็นดอเด็ก หัวสั้นเพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเป็นดอเด็กคอสั้นแบบนี้มีราคานะ แต่ถ้าเป็นรุ่นพระเศียรใหญ่ฟังดีๆนะครับ ถ้าเป็นรุ่นพระเศียรใหญ่ยังไม่มีราคานะ สังเกตที่ตรงนี้ครับ สังเกตที่ตรงดอเด็กครับ สังเกตที่ตรงดอเด็ก ถ้าเป็นดอเด็กคอสั้นแบบนี้ผมรับซื้อนะครับ สภาพสวยแบบเหรียญนี้ผมรับซื้อนะ เหรียญละ 4,000 บาท สังเกตครับเผื่อเพื่อนๆอาจจะโชคดีแบบพี่ท่านนี้ที่ส่งเหรียญมาจากจังหวัดปราจีนบุรีนะ รับเงินนะ 14,000 นะอันนี้เป็นเหรียญแรกที่พี่เขาส่งมาให้ผมครับ เนี่ยแล้วก็อีกหนึ่งเหรียญครับเพื่อนๆนี่ฮะอีกหนึ่งเหรียญเป็นเหรียญในตำนานครับ ที่ผมบอกแล้วไงว่าเหรียญ50 สตางค์เนี่ยมันสามารถแลกทองคำแท้ฟังดีๆนะครับ แลกทองคำแท้หนัก1สลึงได้ฟังดีๆครับแลกทองคำแท้ใครนะครับมีเหรียญ50สตางค์รุ่นนี้นะฮะที่ออกใช้ในยุคสมัยรัชกาลที่9นะครับลองสังเกตตรงนี้ครับเพื่อนๆฟังดีๆนะฮะลองสังเกตที่ตรงนี้ครับ ดูที่ปีอย่างเดียวครับต้องเป็นปีพ.ศ. 2530 เท่านั้นฟังดีๆนะครับต้องเป็นปีพ.ศ. 2530 เท่านั้นปีอื่นยังไม่มีราคาปี31ปี32ปี33 34 35ไม่มีราคานี่ ดูปากน้องแบงค์นะครับเหรียญ50สตางค์มีราคาปี30เท่านั้นนี่ดูปากปี30เท่านั้นไม่มีดราม่านะครับใครดราม่ามาผมว่าเลยนะ เพราะผมย้ำให้เพื่อนๆได้ฟังแล้วว่าเฮ้ยแบบนี้มันขายได้นะจากเหรียญ50สตางค์เนี่ยใครมีนะครับนำมาขายผมได้เหรียญละ 10,000 บาทนี่ฮะต้องเป็นปีพ.ศ. 2530 เท่านั้นนะครับปีอื่นยังไม่มีราคานี่ฮะนี่คู่นี้ครับเป็นเหรียญที่พี่เขาส่งมาขายจากจังหวัดปราจีนบุรีรับเงินนะรับเงินทันทีนะครับ 14,000 บาทนี่ฮะเพียงแค่เศษเหรียญ2เหรียญแค่นี้ครับแล้วเพียงแค่เพื่อนๆฝึกสังเกตตามแบบที่ผมบอกเนี่ยแค่เหรียญ2เหรียญหน้าเหรียญ1บาท50เนี่ยสามารถขายได้เป็นเงิน 15,000 บาทนะมันเกือบ โห 15,000 เท่า 12,000 เท่าเนี่ยมันเยอะมากๆนะเพื่อนๆเพียงแค่เพื่อนๆฝึกสังเกตนิดๆหน่อยๆเองครับแล้วเพื่อนๆใครมีนะฮะแล้วอยากจะขายนะไม่ว่าจะเป็นพวกแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปของเพื่อนๆมาประเมินราคานะครับของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของของท่านยังไม่มีราคาขออนุญาตนะกราบงามๆนะครับขออนุญาตเปิดอ่านอย่างเดียวนะครับ capture ไว้เลยจ้ะ capture ไว้เลย capture เลยครับเหรียญแบบนี้เป็นเหรียญหายากแต่ไม่ใช่ว่ามันจะหาไม่ได้นะเหรียญแบบนี้หายากแต่ไม่ใช่ว่าจะหาไม่ได้นะผมย้ำอยู่เป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับคำคำนี้นะครับเป็นไงครับเพื่อนๆกับเหรียญ2เหรียญที่มีพี่ท่านหนึ่งส่งมาจากจังหวัดปราจีนบุรีแล้วรับเงิน 14,000 บาทนะใครมีนะครับเหรียญเก่าแบงค์เก่านะครับอยู่ที่บ้านนะลองสังเกตนิดนึงเนาะเผื่อเพื่อนๆอาจจะรับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ย add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปของเพื่อนๆเนี่ยมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับนะครับหรือถ้าเกิดท่านใดนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะแล้วพบเจอของพวกนี้นะครับถ้วยชามพระเครื่องเบญจรงค์นะครับหรือว่าการน้ำชาแบงค์เก่าเหรียญเก่าเนี่ยอยากจะขาย add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาผมประเมินราคาปุ๊บท่านค่อยส่งของของท่านมารับเงินสดเหมือนกับพี่ท่านนี้นะครับที่ส่งเหรียญ2เหรียญมาแล้วรับเงิน 14,000 บาทวันนี้นะครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้ง 1,400 ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ